สวัสดีวันศุกร์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้บรรยากาศอึมครึมนะคะ เห็นกรมอุตุบอกว่า อาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะคะ พายุจะเข้า ฝนร้อนจะมานะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพ รักษาจิตรักษาใจนะคะเพื่อนๆ สงครามมาโควิดมานะคะ ในยุคที่ไม่มีใครช่วยอะไรเราได้นะคะเพื่อนๆ มีแต่ตัวเราเท่านั้นนะคะ ที่จะช่วยตัวเองได้นะคะ ต่อให้คุณมีเงินนะคะ หรือว่าไม่มีเงินนะคะ ชีวิตนี้นะคะ สุขอยู่ที่ใจนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ วันนี้ ไทยจะชวนเพื่อนๆมาเด็ดดอกไม้รอบบ้านนะคะ เด็ดใส่แจกันบ้าง ใส่ ไหว้พระบ้างนะคะเพื่อนๆ ไม่ถือค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้อะไรที่มันสวยและดีนะคะ ไทยเอาขึ้นหิ้งหมดค่ะเพื่อนๆ น้อยครั้งนะคะที่ไทยจะซื้อ พวงมาลัยดอกไม้ข้างนอกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เมื่อเราปลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ การที่เราจะเด็ดเอามาเชยชมแล้วก็ ใส่ในเจกันบ้าน หรือว่าให้พระนะคะ มันเป็นความอิ่มใจค่ะเพื่อนๆ ไม่ถือค่ะ โลกนี้มันวุ่นวายพอแล้วค่ะ ไม่ถือเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกอะไรก็ขึ้นหิ้งหมดค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ใจ สุขทันทีที่ได้ทำค่ะเพื่อนๆ เนาะ จริงๆนะ ไม่ต้องรอฤกษ์ ไม่ต้องรอ วันพิเศษหรือวันใดๆนะคะเพื่อนๆ อยากทำเช้า อยากทำเย็น อยากทำบ่ายนะคะ ก็ตามใจฉันค่ะเพื่อนๆ ทำแล้วสุขและอิ่มใจทันทีนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่บ้านเหงาๆ หรือว่าเซ็งๆ เพื่อนๆลองไปกวาดหิ้งพระดูสิคะ ลองไปเช็ดหิ้งพระดูนะคะ เช็ดทำความสะอาดนะคะ เพื่อนๆ บางทีดอกไม้ใบไม้อะไรที่เราไหว้ตั้งแต่ ปีไหนๆนะคะ ลองไปทำความสะอาดดูนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะเจอ หนังสือธรรมะที่เพื่อนๆชอบนะคะ แล้วใช้เวลาในการอ่านนะคะ เพื่อนๆรับรองนะคะว่า ความสุขจะเกิดขึ้นทันทีนะคะ เพื่อนๆ แล้วมันเป็นการที่บางครั้งเราลืมนะคะ เพื่อนๆลืมทำความสะอาด ลืมนึกไป หรือ วุ่นวายทำอย่างอื่น จนไม่มีเวลาดูแลนะคะ เพื่อนๆ ห้องพระเป็นห้องที่ อยู่สูงนะคะเพื่อนๆอยู่สูงแล้ว เป็นพื้นที่เล็กๆแต่ ทำไมคนเราชอบมองข้ามนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆลองใช้เวลาดูนะ มันเป็นความสุขนะเพื่อนๆนะจริงๆนะ ไทยเนี่ยชอบมากค่ะบางทีเนี่ยหนังสือธรรมะนะคะ อยู่ข้างบนหิ้งอ่ะลืมไปเลยพอทำความสะอาดทีหยิบขึ้นมาอ่านนะคะอู้สนุกจังเลยบางเรื่องนะคะเพื่อนๆจริงๆเลยนะคะสุขทันทีที่ได้ทำที่ได้จับนะคะ มาลองใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์ด้วยกันนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อหรอกค่ะดอกไม้อะไรที่อยู่ตามข้างนอกอะค่ะเพื่อนๆมาทำแค่นี้เองค่ะน้ำหนึ่งแก้วดอกไม้หนึ่งกำมือดูสิคะ วางให้ท่านนะคะ แล้วก็น้ำสักแก้วหนึ่งนะคะเพื่อนๆสุขและอิ่มใจที่ได้ทำนะคะอยู่เย็นเป็นสุขไร้โรคไร้ โควิดไร้สงครามนะคะเพื่อนๆวันนี้มื้อกลางวันของพ่อบ้านเป็นเบคอนนะคะ น่าทานที่สุดเลยค่ะ พอตอนบ่ายๆนะคะเอาละสิ ท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ มันมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะพายุร้อนค่ะ ตกอย่างแรงค่ะ ตกจนน้ำข้างหน้าต่างทั้งรั่วทั้งซึมค่ะเพื่อนๆโอ้ยหนอชีวิตแจ๋ว <laughs> แต่อย่าได้แคร์ค่ะเพื่อนๆ แจ๋วสักอย่างนะคะ กาวฟร็อกซี่นะคะขึ้นปีนนู่นแหละโอ้ย จะเหลือเหรอคะเพื่อนๆหยอด กระจกนู้นกระจกนี้ทั่วไปหมด มันซึมค่ะเพื่อนๆมันไม่เคยพัดมาทางอีกฝั่งหนึ่งพอมันพัดมาโอ้โหพระเจ้า รั่วซึมตึมเลยจ้า แต่ไม่เป็นไรค่ะ แจวซ่อมได้นะคะชีวิตนี้ ตกมาเลย อย่าได้ซีจ้า เนาะ ส่วนมื้อเย็นนะคะ เป็นอาหารมังสวิรัตินะคะ เป็นดอกกะหล่ำผัดเครื่องเทศนะคะไร้น้ำมันและใส่ ถั่วชิกพีค่ะ